สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ ว้าว วันนี้ป้าโมนาก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านมาห่อของขวัญด้วยกันนะคะ ของขวัญวันนี้ก็เป็นของขวัญที่เราจะต้องเอาไป แลกเปลี่ยน แต่การแลกเปลี่ยนของพวกเรานี่ก็จะเป็นการเขาจะมีการเล่นเกมกันบนโต๊ะนะคะ บนโต๊ะอาหารเนาะ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วช่วงพักเบรก เขาก็จะมีการเล่นเกม น่าจะเป็นลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าใส่ในแก้วเนาะแล้วก็เขย่า แล้วก็ได้ตัวเลขที่เป็นเลข6 6 6 6 6อะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นเลข6 3ตัวก็จะหยิบของขวัญบนโต๊ะไป1ชิ้นนะคะ ถ้าได้3ตัวเลข6ก็หยิบไป ถ้าได้3ตัวก็หยิบไป แต่หลังจากถ้าของขวัญบนโต๊ะมันหมดแล้วอ่ะ ถ้าเวลาสมมุติว่าเขาจะตั้งเวลาไว้1ชั่วโมง เราเล่นเกมที่1ชั่วโมง ใครได้ของขวัญกี่ชิ้น ถ้าว่าหน้าตักอ่ะ ถ้าว่าหน้าตักมันหมดแล้ว สมมุติว่าหน้ากองเนี่ยมันมี20-30 ชิ้นอย่างเงี้ย เราเล่นกัน1ชั่วโมง ให้เวลา1ชั่วโมง ถ้ามันหมดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก ของหน้าตักหมดครึ่งชั่วโมงแรก เราก็เล่นกันต่อจนกว่าจะหมดชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะต้องไปเอาของเพื่อนที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ของใครก็ได้ชิ้นไหนก็ได้ที่เราอยากได้ของคนอื่นอ่ะ เราก็บอกว่าเราจะเอาชิ้นของคนอื่นอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ เล่นจนกว่าจะหมดชั่วโมงเนาะ บางคนก็ได้เยอะ10ชิ้น บางคนก็ได้5ชิ้น6ชิ้น แต่ทุกคนได้แน่ๆค่ะ ได้แน่ๆอาจจะได้น้อยได้มากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้โมนาก็ห่อหลายชิ้นมากเลยเพื่อเอาไปเล่นกันเนาะ พอห่อของขวัญไปนี่ก็คิดถึงทางบ้านเหมือนกันนะ ว่าเอ้ยอยากให้ลูกเรามาเห็นแบบนี้บ้างจังเลยเนาะ อยากให้ลูกมามีความสุขอย่างนี้บ้างจังเลย โมนาเคยทำวีซ่าให้ลูกนะคะ แต่มันไม่ผ่านนะเนาะ โมนาก็ไม่รู้จะพูดยังไง โมนาทำให้ลูกคนโตเนี่ย2รอบ ไอ้คนเล็กรอบนึง แต่ละรอบแต่ละรอบนี่ก็มีค่าใช้จ่ายหลายบาทนะคะ เพราะว่ามันต้องมีเอกสารการแปลด้วยเนาะทำวีซ่าให้ลูกมาแต่ละครั้ง หลายบาท ตอนนั้นที่ลูกอยากมาเพราะว่าลูกว่างเนาะลูกว่างจากการเรียน เราก็เห็นว่าลูกเพิ่งจบ เราก็อยากให้ลูกมาพักผ่อนกับเรา แต่เขาก็ไม่ให้มา เขากลัวลูกโมนาไม่ได้กลับค่ะ เขาก็เลยไม่ให้ลูกโมนามา โมนาเลยก็แลช่วงนั้นก็มีน้อยๆ แล้วก็มีทำคลิปบ่นๆอยู่พักนึงนะคะ ช่วงน่าจะ2ปีช่วง <coughs> เนี่ยพอโมนาพูดแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย ขอโทษขออภัยนะคะ ช่วง2 ปีหลังจากที่อดีตสามีเสียชีวิตนั่นแหละค่ะโมนาก็เริ่มทำอีกทำวีซ่าจะให้ลูกมาหาอยากให้ลูกมา นี่โมนาห่อของขวัญข้างนอกก็หิมะตกนะคะเย็นๆเนาะข้างนอก ข้างในบ้านก็เปิดความร้อนนะคะก็ประมาณ 21-22 เนาะความร้อนในบ้านนะคะ ข้างนอกก็หิมะตกไป โมนาก็นั่งห่อไปก็คิดไปเนาะ คนเราอ่ะพอนั่งจดจ้องจดจ่ออะไรเนี่ยมันจะมีความคิดที่ บางครั้งก็คิดน้อยบางครั้งก็คิดบวกบางครั้งก็คิดลบนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะเนาะมันก็เป็นเพราะตัวเราอ่ะแหละเป็นคนคิดเองจะคิดบวกคิดลบคิดหารอะไรก็มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น โมนาก็คิดว่าโมนาทำของขวัญหลายชิ้นมากอันนี้ก็คือของขวัญที่จะไปจากบ้านลุงเนาะครอบครัวเขานะคะ บางทีโมนาก็คิดอย่างที่โมนาบอกอ่ะอยากให้ลูกโมนามาอยู่ตรงนี้บ้างจังเลยอยากให้ลูกมีความสุข นานๆทีตั้งแต่10 ปีที่ผ่านมาโมนาก็กลับบ้านปีละครั้งนะคะก็มีช่วงโควิดเนาะที่เว้นไป3 ปีโมนาไม่ได้กลับบ้าน หลังจากนั้นมาโมนาก็กลับแต่เราก็อยากอยู่ช่วงเทศกาลมั่งแต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเวลาโมนากลับบ้านนี่คือโมนาจะกลับช่วงเดือนกรกฎานะคะเพราะว่าโรงเรียนที่โมนาทำงานอะ โรงเรียนเขาจะปิดต่างประเทศเขาจะปิดซัมเมอร์ช่วงเดือนกรกฎา โมนาก็จะได้กลับช่วงนั้นบางทีแต่ก่อนอดีตสามีโมนาได้กลับเป็นเดือนนะคะเดือนครึ่งเนาะ แต่ตอนนี้อยู่กับลุงปีที่แล้วโมนาก็ได้ไปแค่3 สัปดาห์เอง อยากไปสักเดือนนะแต่ครั้งแรกคือลุงอ่ะ แกเพิ่งเคยไปเมืองไทยเราก็ไม่กล้าที่จะปล่อยให้แกไปแล้วกลับคนเดียวไงคะโมนาก็ต้องไปพร้อมกันกับแกแล้วกลับพร้อมกันกับแก แต่ปีหน้าไปเมืองไทยนี่ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเชื้อโรคยังไม่มีปัญหาเนาะถ้าว่ายังบินได้อะไรได้โมนาก็ยังอยากจะกลับอยู่นะคะประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากนะคะสำหรับอันนี้เนาะ ฝรั่งอยากได้หม้อหุงข้าวแต่ยังไม่มีคนหุงเลยนะคะฝรั่งเนาะ ฝรั่งโสดลูกหนึ่งค่ะเนาะอยากได้หม้อหุงข้าว ก็จัดไป ให้ฝรั่ง ก็ห่อไปนะคะห่อไปก็คิดไปเนาะอย่างว่าเนาะคนเราพอมันอยู่กับอะไรที่มันนิ่งๆมักจะคิดเยอะ ถ้ามีอะไรมาทำถ้ามันไม่คิดเยอะก็ดีไปโมนาก็คิดอีกนะว่า โมนาจะกลับบ้านน่ะ ลุงแกก็ไม่เคยซื้อของขวัญอะไรให้ลูกโมนานะคะ เนาะ ไม่เคยซื้อของขวัญแล้วสังเกตนะคะลุงนี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เหนียว ขี้เหนียวใช้เงินเป็นไหมแกใช้เงินเป็นนะคะแต่แกไม่ค่อยใช้ แกไม่ค่อยเป็นฝรั่งที่จ่ายพวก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 นะคะ เวลาเราจ่ายนี่แกจะมองชำเลืองแล้วแกก็จะคือแกไม่ว่านะคะแต่แกจะแซวเหมือนทำนองว่า พอโมนาให้เงินญาติพี่น้องโมนาแจกเงินคนละพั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 นอย่างเงี้ย แกก็จะมามองโมนาว่า โอ้เธอให้เงินญาติพี่น้องเธอเยอะนะอะไรเงี้ยแต่คือความคิดของโมนาคือเราให้เขาปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกปีทุกปีที่ให้ไปบางคนก็อาจจะมีได้มากได้น้อย ก็ตามสถานการณ์ไปเนาะ บางทีให้ไปก็ไม่เคยได้กลับนะคะแต่ก็อยากจะคิดอยากจะบอกเนาะสายฝอสายอะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าแต่ใครอ่ะบางคนโดนก็ ถ้าเขาเรียกว่าอะไร ไม่พูดดีกว่าเนาะเรื่องหนี้เรื่องสินไม่พูดดีกว่า พูดไปก็ทำให้เราเหนื่อยอีกแหละทำให้เราท้ออีกแหละ ช่วยเขาแล้วไม่ได้อะไรกลับมาคืนหรือว่าช่วยเขาแล้วเขาเฉยเขานิ่ง แล้ว เนาะผ่าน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 เอาเรื่องอื่นดีกว่าพูดเรื่องลูกเราดีกว่าเนาะ ลุงแกไม่เคยที่จะบอกว่าซื้อของขวัญอะไรให้ลูกเราบางทีเราก็นอยไหมโมนานอยนะคะเนี่ยครั้งเนี้ยที่ห่อของขวัญเนาะโมนาก็นั่งนึกว่า ทำไมลุงแกไม่พูดเลยว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้ลูกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไม่พูดนะเรามีความรู้สึกว่า ไม่เป็นไร เขาไม่ซื้อให้ลูกเรา เราซื้อให้ลูกเราเองก็ได้ แต่โมนาซื้อให้โมนาก็จะดูว่า เป็นเนื่องในโอกาสอะไรที่จะซื้อให้ลูกเนาะอะไรนู่นนี่นั่นเพราะว่าส่วนมากแล้วลูกโมนามีปัญหาอะไรเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะโทรมาขอแม่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อทำโปรเจกต์ส่งงานอาจารย์อย่างไอ้ตอนนี้ไอ้ตัวเล็กคนเดียวนะคะที่ยังเรียนอยู่เนาะ โมนาก็จะต้องคอยส่ง คอยเขาเรียกว่าอะไรคอยอุปถัมภ์เขาเนาะ คอยดูแลลูกเรื่องการเงินนะคะก็จะไม่ให้เขาขาดตกบกพร่องเนาะ ไม่ให้เขามีปัญหาเรื่องนี้ก็คอยส่งนิดส่งหน่อย พอ500โมนาก็ให้550 <laughs> ให้ทิป50 บาท ให้แค่นั้นค่ะ บางทีเขาก็บอกแม่เดี๋ยวใช้ไม่หมดเดี๋ยวโอนคืนนะก็หายเงียบเหมือนกันนะลูกโมนานะ <laughs> 50 บาทก็ไม่โอนคืนแม่เนาะก็ไม่เป็นไรนะก็ขำๆสนุกสนานไป คุยเรื่องลูกก็สนุกดีนะคะน้อยแต่ก็สนุกดีไม่เป็นไร นึกในใจ เขาก็คือฝรั่งคนหนึ่ง เราก็คือแม่ ไม่มีใครรักลูกเราเรารักลูกเราเองก็ได้เนาะ แต่อนาคตข้างหน้าบางทีโมนาก็คิดนะอย่าเอาแค่เรื่องของขวัญหรือเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่เขามองดูเหมือนเราคิดไปเองว่าเขาไม่รักลูกเราอะไรเงี้ย มาคิดลบกับเขาอะไรเงี้ยเนาะคือกับลุงนะคะโมนาพูดถึงลุงเลยแหละ อย่ามาคิดลบกับลุงเนาะเพราะว่าทุกๆวันเนี้ยเขาก็ดูแลโมนาเป็นอย่างดีมากเลย อยู่กันมารู้จักกันมานี่1 ปีแล้วแต่อยู่ด้วยกันนี่เดือนมกรานี่โมนาก็จะอยู่ด้วยกันครบ1 ปีแล้ว เขาดูแลโมนาดีมาก คือการที่เราก่อนจะเข้าบ้านฝรั่งเราก็มีข้อตกลงกันแล้วว่าเราจ่ายอะไรเราก็รู้หน้าที่ของเราเนาะเขาก็รู้หน้าที่ของเขาแต่ส่วนอื่น ตื่นเช้ามาทุกวันหยุดก็ยังเหมือนเดิมนะคะจะครบปีแล้วเนาะ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานเดิมก็คือทำอาหารเช้าให้โมนากินทุกวันหยุด เสาร์อาทิตย์โมนาก็ได้กินอาหารมื้อเช้ากับลุงโดยที่ว่าลุงเป็นคนทำโมนาไม่ต้องลุกขึ้นมาทำเลยนะคะ โมนานอนตื่น8 โมง 9 โมง 10 โมงนั่นแหละโมนาถึงบอกว่า โมนาจะนัดใครไปไหนหรือว่าจะไปไหนหรือว่าจะให้โมนาไปขาย อะไร คือโมนาไม่ทันลูกค้าหรอกค่ะ ตื่นสายเป็น ไม่ได้บอกว่าเป็นคุณนายตื่นสายนะคะแต่เป็นคนพอทำงานเหนื่อยจันทร์ถึงศุกร์แล้วโมนาอยากนอนวันเสาร์อาทิตย์ตื่นสายๆ แต่ก็ดีลุงก็บอกว่าโอเคอนุญาตให้ตื่นสายลุงก็ไม่ว่าอะไรนะคะ แต่อนาคตก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะรักเราตลอดไปหรือเปล่าแต่วันนี้เราคิดว่าเขาก็ยังรักเราแหละเนาะ รักเราก็ยังทำอาหารให้เรากิน วันเสาร์อาทิตย์ก็พาเราไปไหนมาไหนก็คือเราก็ไปสองคนตายายนั่นแหละค่ะ ก็โอเคอะเนาะก็เรื่องน้อยๆก็งั้นๆแหละอ่ะเราก็ปล่อยผ่านไปเขาไม่รักก็ไม่เป็นไรลูกเราเรารักลูกเราเองก็ได้ ไม่เป็นไร เนาะวันนี้โมนาก็มาพูดเล่าสู่กันฟังเนาะว่าฝรั่งมันไม่เหมือนกันทุกคน ถึงแม้เราจะมีลูกติดแล้วแต่บางคนเขาก็คือลุง ฝรั่งคนนี้คือแกไม่มีลูกเลยอะเนาะแกก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าไม่มีความที่จะเป็นพ่อ ไม่มีความที่จะเป็นพ่อ แต่แกมีความที่เป็นสามีที่ดีของเราก็โอเคนะคะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วใช้ได้ระดับหนึ่งเนาะ ถึงไม่ 100% ก็ได้สัก 60% ตอนนี้ 60% สำหรับปีแรกก็โอเคนะคะ ปีแรกเราได้ผู้ชาย 60% 60 ไหมอะ ทำอาหารให้เรากินทุกเช้า เสื้อผ้าเขาก็ซักทุกวันเสาร์ อื่นๆเขาก็ทำให้เราก็ถือว่า 60-70% เนาะ อื่นๆก่อนที่เราจะเข้าบ้านเขาก็จัดการไม่ให้เช่น 1ประการแรกที่โมนาเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ <coughs> พอโมนาจะย้ายเข้ามาอยู่เขาในบ้านเขาเริ่มทำที่จอดรถ เพราะว่าลุงมีรถคันหนึ่งโมนามีรถคันหนึ่งมันต้องใช้ที่จอดรถ2คัน ลุงแกเสียสละ แกทำที่จอดรถอีกอันหนึ่งหน้าบ้าน แล้วลุงก็เสียสละให้เอาโมนาน่ะเอารถโมนาไปจอดข้างใน โรงจอดรถ
คุยยาวมากเลย จบคลิปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนโมนากำลังเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะสำหรับสายฝอเนาะของขวัญที่ได้ก็เยอะแยะตามนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นที่ทำงานของโมนารอบบ่ายอีกที่หนึ่งนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ